สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิป random ความรักนะคะ เป็นสถานการณ์ความรักของ ท่านที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ อาจารย์ว่าชีวิตท่านอาจจะตรงกับดวงที่อาจารย์เปิดไว้นะคะ ลองฟังดูเผื่อเป็น guideline นะคะ อาจารย์มองเห็นไพ่เนี่ยจะเป็นปัญหารัก ที่ตัดสินใจไม่ได้ เป็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ อาจารย์มองว่าคนคนนี้จริงแล้วเขาก็ยังรักและปรารถนา ในตัวคุณอยู่มากนะคะ แต่แค่มันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะสลัดพันธนาการนะคะ Devil นะคะกับ หนึ่งถ้วยนี่เป็นภาพ ผู้หญิงอีกคนนะคะ หกเหรียญเป็นคนเก่าที่เขาผูกพันกันมานานอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับ ภาระความรับผิดชอบ นะคะตามเขาเรียกว่า จริยธรรมคุณธรรมอ่ะ คือมันต้องมีให้กับอีกคน แต่เหมือน ในเรื่องของความรักแบบเชิง พิศวาสอะไร มันเหมือนก็หมด มันหมดไปสำหรับคนนี้ แต่เขาจะมีความรู้สึกว่า คุณน่ะ เป็นแรงบันดาลใจเขามากเลยอะไพ่แปดเหรียญกับไพ่ Strength เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่า อยากพัฒนาฝีมือ อยากทำอะไรให้มันแบบ ดีขึ้นในชีวิต เป้าหมายในการทำงาน เป้าหมายในการสร้างตัวเอง คุณเป็นแรงบันดาลใจเขานะคะ แต่ว่ากับคนของเขาคนเก่าของเขาเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ แต่ในเรื่องของความรักมันก็หมดนะ มันนิ่งมากเลยไพ่สี่ดาบ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากเหมือนกับว่าให้คุณคอยเขานะคะ คอยเขาเป็นกำลังใจให้เขาตลอดไปได้ไหม เขาอยากจะบอกคุณแบบนั้นว่า คุณเหมือนเทพธิดา เหมือนนางฟ้า เหมือนถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาก็เหมือนเทพบุตรของคุณอะไรประมาณนั้น มันแค่เป็นเรื่องของความรักที่ถูกลิขิตมาในแง่ของความรักที่กลับมาชดใช้กัน คุณรักกัน คุณมีความรู้สึกดีๆ ต่อกันมาก แต่คุณไม่สามารถที่จะ ได้ครอบครองได้เป็นคู่ที่เปิดเผยอ่ะ มันเป็นไปยากมากค่ะ นะคะ นี่คือสถานการณ์ของคนที่เข้ามาฟังนะคะ โอเค เรามาพูดกันต่อเลยว่า แล้วมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ขอ ไพ่ อีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะคะขอชุดนี้นะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ในชีวิตพวกคุณสองคนเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นอีก พลังงานไพ่จะบอกว่ายังไง เรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นอีก ไพ่หนึ่งเหรียญ ห้าไม้ ราชินีถ้วย ห้าดาบ แล้วก็เก้าไม้เท้า คือสถานการณ์ถามว่ามันมีอะไรจะเกิดขึ้นอีกอ่ะมันก็ยังเป็นความ จะบอกว่าไงอ่ะซ้ำซากจำเจเหมือนเดิมอยู่ในสถานการณ์ที่เดิมๆนะคะไม่สามารถโทษทีค่ะไม่สามารถ move on ได้เห็นไหมคะ คือยอมรับสภาพในสิ่งที่เป็นเลยค่ะก้าวไม้ฝนตก ก็ยืนตากฝนอยู่งั้นแถมไม่กางร่มอีกเหมือนยอมรับสภาพใช่ไหมไพ่ใบเนี้ยเห็นไหมคะนั่งก้มหน้าแบบยอมรับสภาพเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามองอะนะคะ ว่า แล้วจะยังไงในเมื่อรับสภาพนะถ้ามองสถานการณ์อาจารย์มองไม่ว่า คุณหรือเขาก็ยอมรับสภาพในสิ่งที่มันเป็นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นมิตรภาพไมตรีที่ดีๆที่จะคอย support ดูแลกันนะคะยามที่มีปัญหาราชินีถ้วยก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมยังพูดคุยยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ยังไม่ได้แปลว่า ตัวคุณจะไปยื้อแย่งเขามาหรือเขาเอง ก็จะยกย่องคุณเป็นที่หนึ่งเลย คนของเขาก็ตัดออกไปเลยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นนะคะโอเคแล้วจะยังไงอีก สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นอีก9เหรียญก็ถามว่าเศร้าไหมไพ่วันนี้มันเหงานะคะมันเหงามันเศร้าบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราเนี่ยมันเหมือน คนอุ้มไก่เนาะอาจารย์มองมันเหมือน ถ้ามองเหมือนเป็นสิ่งที่เขา เก็บไว้ชมเชยเพราะว่าเขามีความสุข แต่มันเหมือนมันไม่ได้เป็นตัวจริงนั่นแหละนะคะเราก็จะอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจ นะคะเนี่ยจริงเราจะมีความรู้สึกน้อยใจบางครั้งนะคะมันก็เป็นนะคนเราถึงแม้เราไม่ได้ คิดจะยื้อแย่งแต่เราก็น้อยใจนะคะสองไม้ที่มันเหมือนกับ ชีวิตมันไม่ค่อยจะมีความสุขนะคะมันเหมือนกับจะต้องเหมือนกับฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคที่เป็นไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนทั้งที่เราอาจจะพยายามนิ่งเฉยอะแต่เราอาจจะได้ยินคำพูดของคนพูดโน่นพูดนี่เข้าหูแล้วมันทำให้เราเหมือน เจ็บปวดจนอยากจะจบละไม่อยากจะไปต่อละอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดความรู้สึกแบบเราอยากอยู่คนเดียวให้ได้ละเราไม่อยากมีเขาแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วจะยังไงอีกแล้วคุณสามารถจบจากคนนี้ได้จริงไหมนะคะไพ่ขึ้น ราชินีดาบไพ่ Devil อาจารย์ว่าคุณจบได้นะแต่เขานะสิแบบจะไม่ปล่อยคุณนะไพ่ Devil กับ The World อ่ะนะคะคุณจบได้แน่นอนดูจากหน้าไพ่อะแต่เขาจะไม่ปล่อยคุณอาจารย์มองว่าพอขึ้น Queen ดาบกับ Strength อะคุณเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งแต่คนนี้เขาก็รักคุณหัวปักหัวปั๊มเหมือนกัน นะพอคุณจะไปจริงๆเขาก็พยายามที่จะงอนง้อคุณทุกอย่างไม่ยอมเสียคุณไปอีกนั่นแหละ นะคะ แล้วลีลาชีวิตหรือพรหมลิขิตชีวิตรักพวกคุณน่ะ จะไปต่อกันแบบไหนถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จบไม่ได้จริงๆเนาะแล้วมันจะยังไงอีกล่ะ ไพ่ขึ้น The Magician ไพ่ขึ้น The Empress ไพ่ขึ้น The Chariot ไพ่ขึ้น6ถ้วย1เหรียญเด็กถือเหรียญโทษทีค่ะเด็กถือเหรียญเพราะฉะนั้นมองแล้วจะยังไงล่ะมันก็ยังไม่สามารถตัดขาดได้จริงค่ะ ไพ่ The Magician เป็นคนถือรูปกงล้อเหมือนธรรมจักรเนาะคือไพ่ใบนี้มันจะเป็นเรื่องของสัจธรรม เรื่องของบาปบุญคุณโทษก็ได้เรื่องของความรู้สึก ที่เราก็รับรู้ไงในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากยื้อแย่งหรอกจริงๆ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เลยมองว่าคุณก็อยู่ในโลกของคุณไป ส่วนเขาจะยังไงก็ช่างคุณก็เลยเหมือนกับ ถึงเวลาถ้ามันจะจบกันมันก็คง ไปเองเปลี่ยนแปลงเองแต่ถ้า เขาเรียกว่ากงล้อยังไม่ได้ลิขิตคุณกับเขาให้พลัดพรากกันมันก็ยังจะต้องเป็น6ถ้วยการช่วยเหลือ support กันเด็กถือเหรียญ ก็ยังจะต้องเป็นแบบนี้ความรักจึงเป็นแบบบางคนก็อยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็มีมันเป็นเรื่องของระยะทางหรือเป็นความรักที่มันแค่นานๆทีเจอกัน ไม่ได้ครองชีวิตคู่นั่นเอง นี่คือลีลาชีวิตรักของคนที่มาเจอคลิป นี้นะคะก็ลองฟังดูว่า คุณจะสามารถนำไปเป็น guideline ในชีวิตคุณเยียวยาหัวใจคุณทำให้คุณอย่างน้อยก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้นอย่างน้อย เราก็ได้รู้ว่าถึงแม้เราจะอยู่ในสภาพแบบนี้แต่มันก็มีคนที่รักและ ปรารถนาดีต่อเรามากๆด้วยใจเขาอยู่แล้วนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบ คำพยากรณ์ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังมีความสุขแล้วก็นำไป เขาเรียกว่าบำรุงหัวใจเยียวยาหัวใจของตัวเองให้มีพลังงานที่จะต่อสู้ชีวิต นะคะ ทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากขึ้นก็แล้วกันนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ